สวัสดีค่ะพ่อกันนี่แหละจากกันหลังเขต จะรู้แล้วสวย
อ้าวอ้าวมาแมนเด้อมาแมนเด้อซองเอเลเด้อสวัสดีค่ะเอเลชาแนลนะคะไม่ใช่ของน้องเคสอันว่าให้น้องเคสเป็นผู้ชายเลยเอสิบังอยู่ข้างหลังว่าซั่นพี่น้อง แล้วเบิ่งมันเต็มกันอยู่ โอ๊ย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 
มันของ
ทำไมล่ะเออเออขอไปก่อนผมเรียกเขาไปก่อน โอ๊ยธุรกรรมไล่กันแล้วแหละสุดพี่น้องมันนี่เป็นเอบาเบอร์
เอาอีหยังไง
เอบาเบอร์อันน้องเคสว่าให้รีดผมให้มันก็รีดบ่เปลี่ยนข้างหลัง เอากบๆนะมาสั่นกบๆเอางอๆลงนะ
เอาแบนๆนะ
เอาไป
ทั้งเป็ด
เพิ่นแต่งสวยกันเพิ่นสิไปซ้อมนะคะมื้อนี้นี่สลวยสลายให้เพิ่นเปิดคลิปให้น้องพี่น้อง
มันเหลี่ยมเว้ย
เอออีหลี แล้วว่าหันหน้ามาทางนี้มันย้อนแสง
เอาจบก็ว่าบีบ
หนานุ่งขึ้นมาตะยาหัวได้ปะ
สิแต่งหน้าอีกเนี่ยมันอ่ะแต่งแต่เช้าๆมาถามเฮาเป็นได้เยอะอยู่
เอองามอยู่
เริ่มไปปัดสีสมอยู่แก้วนี่เบิ่งคือ
อันนั้นซื้อมาให้แล้วบ่ อันไอทีมซื้ออันเครื่องสำอางมาให้แล้วบ่
ใครอ่ะ
นี่นี่นี่เรียบร้อยแล้ว
ลูกเก็บเอาเองมันบ่
ฮะ
โอ้โอ้บอสสิกินคอลลาเจนอะ
เอา
มาแกะดีท็อก
ของ
ก็ปิดไว้เลยเนาะ
ของหนูในกระเป๋าน่าจะมีอยู่มั้งเดี๋ยวหนูเบิ่งให้
เออเอามา
เอาถือ
เออเขียนอยู่ในหัว
ถือกล่อง ถือกล่องไว้นำนี่เด็กห้องหนูมีอยู่หนูลอยใส่กระเป๋าไปมึงไปนอนเฮียน
ใส่เออเอาบ่อ่ะไม่ด้วย
ตอนนี้ทุกคนกำลังแต่งตัวกันนะฮะ
โอ้
มันเหลี่ยมเอ๊ะหันไหม
มันแล้วระบองเกียรติมั่งนี่จิทายให้เบิ้งข้างหลัง มาเสียเบิ้งผลงานข้างหลังนะครับพี่น้อง น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เฮ็ดให้อันน้องอันเคตตี้นะคะ
เคส
เคตตี้นะคะ วันนี้เขาได้ชื่อใหม่เฮสตี้
จะไปได้ซื้อโกโกกี้อยู่
โกกิโกกิ
โกโก้
เอ้ยโกกิ
โกกีโกกี
โกติ
ก็เลย
อัน
น้องโกกิก็เลยเรียกร้องอีกค่ะ
อยากเฮ็ดน้ำ
อันเอซารอนค่ะ เอบาเบอร์ซารอน
ขอพี่ขอพี่เอสักมือหนึ่งนะคะ แบบว่า
จ้า
ให้พี่เอทำให้สวยๆสักวันหนึ่ง
เลยเฮ็ดให้น้อง
ทรงผมหนูเฮ็ดยากบ่เป็นหยังเอานั่นรีซื่อๆ
อัน เปลี่ยนหัวทรงผมให้น้องเลยพี่น้องปกติน้องแสกกลางเอก็เลยว่าอันลองปัดขวาเบิ่ง
พี่เอลองเปลี่ยนไปดีกว่า
เป็นไงครับพี่น้องโกกีเปลี่ยนไว้ว่าเป้ย
น้ำตาลเอ้ยรีบ
ปัดขวา
แล้วเขานี่
ให้มันเลี้ยวขวานะคะทรงผม
จกเอาจกเอา
ค่ะ
เพราะว่ามันตรง
จกเอานี่
มาโดนแล้ว ลองเปลี่ยนเบิง
ค่ะ
จกจก
อืม
ผมผมหนูเส้นน้อยๆน้อยๆเส้นน้อย
คือนางบอกพี่น้อง อืม เราจะเตรียมตัวไปป่วนเวทีกันนะฮะ
ๆค่ะ มื้อแรงไปซ้อมนะคะพี่น้อง
น้ำตาลเดี๋ยวมาให้นางก่อนจะได้แง่ดังว่าไหนเคยแง่นะหนู
เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะฮะเดี๋ยวทำต่อสักครู่ค่ะพี่มันจะไปทาข้างหลังทีแหละ
อ่ะน้ำตาลยังไม่เคย น้ำตาลยังไม่เคยแหย่จมูก
เสร็จแล้วนะฮะพี่น้อง
ปื้นหอน
กำลังแต่งสวยมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณพี่เอนะคะ
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ
รีดให้หนูหน่อยค่ะ
ยินดีให้บริการกันร้อยยี่สิบบาทคิดรวมเคสตี้พันสองร้อยบาท
อืม รวมสองคนพันสอง
ปาดปะปะเอา บ่
ร่วมแบบได้นี่ร่วมแบบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
บ่ต้องเฮ็ดและล่ะ ว่าสิเฮ็ดก็บ่เฮ็ดและล่ะ
ที่แรกก็ว่าเขาก็ว่าไม่เฮ็ดให้ฟรีเลยพี่น้องแต่ว่าบัดสุดท้ายก็สิคิดเงินอยู่
คำมันงามเดีมันงามเดี
อืมมาลินที่เดา
มันต้องมีเดือต่อไปนะเพราะเลยอย่างแบบว่า
เฮ็ดให้น้องๆ อืม
ย้านเราใส่
มันอยากได้กบกูพว
FC อาจจะ
ล่ะ
FC อาจจะงงว่าอะไรคือกบกบ
อะไรกบกู
ก็คืองุ้มงุ้มนะคะ
ให้มันงุมงุม
งุ้มปลายนะคะมีวอลโอ
มีวอลลุ่มค่ะ
นี่เนาะเปลี่ยนทรงให้น้องกุกกี้ค่ะมื้อนี้คอมเมนต์เข้ามานะคะว่าคือนางบ่ให้ให้ให้มันเลี้ยวขวานะคะพี่น้อง
แล้วไม่เรียวหัว
มันเลี้ยวขวา
ปกติแบบตรงที่ลีนะคะ
มันตรงเรื่อยๆหน้าแสกกลางไง
ค่ะ
แบบนี้งาม
จ้าสวยแล้ว
โอเคค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันที่งานต่อเลยนะคะ บรรยากาศของการซ้อมค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่ที่เราจะซ้อมและทำการไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะพี่น้อง นี่เพิ่งจอดรถค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเพิ่นแล้วแล้วก็โล่งซ้อมเฮาอยู่ตรงนู่นนะคะ พี่น้อง มีสวนด้วยนะคะ มากับเด็กๆค่ะ อีกจักหน่อยอีกสักพักค่ะสิเข้าไปซ้อมกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องหลังจากที่เขาเดินมาเมื่อกี้แล้วค่ะก็มาเจอจุดคัดกรองโควิดนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ โอ้ยพี่พี่หลอกหน่อยข้างไหนมาเนาะมันเข้ากันได้มาตรวจโควิดแล้วค่ะพี่น้องคนกันแง่หอดพุ่นแล้วน้ำตาแตกปื้ดเรียบร้อยตุ้ยหน่อยกาตรวจแล้วค่ะ
แล้วครับได้อันนี้แล้ว
อืมมาคนมาคนละขั้นเด้อมือนี่
ได้ออกช่องพีเอแล้วอ้าดีใจอ้า
โอ้ยสัวฉันคืออวบก็มู
เอาเอเลยก็ดีแทนนี่อันเอาพี่ก่อนนี่
ของพี่ครับของพี่เพิ่นเหมาไว้ครับ
ฟรีก็ยังมาเอเล่เบาหวานขึ้นมือนี่ มีมีร้านน้ำฟรีค่ะพี่น้องร้านน้ำฟรี
ของพี่
อันนี้จุดคัดกรองโควิดนะคะ
สี่เราซ้อมเพลง
อันมากอันเล็กหน่อยนะคะมวนดีพี่น้อง
นี่คือผ่านมาจากเช่าค่ะไปแล้ว
น้ำฟรีน้ำฟรีหวานปากเอล่ะอันนี้แฟนพี่หมีกันมานะคะ แฟนพี่หมีรับบทเอ่อมันมันขับขับรถชุดนะคะ
สวัสดีครับ บรครับแฟนคลับแฟนคลับ
โอ้แฟนคลับอืมจับมือหน่อยค่ะ
แฟนคลับ โอ้แฟนคลับ
จับมือหน่อยค่ะเฮ้ยขี่รถน้ำก่อนหน่อยแม่กระโดดเนาะว่าอะไร อาจารย์แมวนะคะมือคีย์บอร์ด
โอ้มือขึ้น
ติ่งกริง
มือขึ้น มือขึ้นกลับไปครับ
อันพี่น้องอัน
คือหักไปทำมือกองก็มาอย่างด้วยแฟนครับ
นัก นักนักดนตรีเรียนนักดนตรี
บอกแฟนครับ
นักดนตรีเรียนจ้ามูมีกันอันกลับไปห้ามกันอยู่ปั๊มน้ำมันจะไหนยังลองไปเงียวเราลืมกันไว้วะ
เกือบสามสิบโลแล้วครับ
ไก่อยู่บ่เพื่อนจะมาใส่
ยี่มาฮอดได้เนี่ยไง
คนท้อง
อยู่ปั๊มโพธิ์ทองแต่ว่าเลยมาอยู่โอ้ยยี่สิบเกือบสามสิบโลอะ
โอ้ยเพิ่นลืมกันไว้ปั๊มพ้นท้องค่ะพี่น้องลืมอาจารย์บิวเมื่อกอง
รถตู้เริ่มไว้แต่รถสุดแล้วนะครับ
โอ้ยนักดนตรีมารถตู้ปะเนี่ยลืมอาจารย์บิวไว้ค่ะก็เลยให้แฟนมีมีกลับไปรับ
กลับไปมายังยังห้วยมาขึ้น
อืม
ยางหลังหัว
ขั้นไหนหัว
นั่นรถสุด
โอ้รถชุดขยางหัวอีกค่ะเมื่อคืนนี่
เดี๋ยวมือจะได้เอาไปเปลี่ยนเทปเบิ้งเทปเบิ้งยางเอายางอะไรใส่มาเนี่ย
โอ้โอ้อันนี้เราเราก็เป็นทั้งสร้างไฟประจำบ้านค่ะตอนนี้ครับ อันสร้างเบื้องรถบ่
เสด็จไปเนี่ยในกุศลเยอะวะ
แล้วอเนกประสงค์แฟนไม่มีแล้วเลิศแล้วเลิศแล้วเห็นเครื่องเสียงก็เป็นนะพี่น้องก็เห็นเป็นหมดทุกอย่าง ก็จะไปจากปารีสกินน้ำหยังเนาะพี่สั่งกินเบิ้ลมือแล้วป้ายฟรีค่ะพี่น้องฟรีฟรีฟรีมาสั่นฟรีฟรี ตอนนี้ก็รอคิวซ้อมนะคะพี่น้องตอนนี้เราดนตรีก็กำลังปะลงป้วงฉี่ป้วงฉิงรอ
เอาตัวละตีที่ได้สติกเกอร์
ตอนแรกก็ยังไปแงดอันเลือดโอ้อันนี้ขอน้ำตาแตกทวนบะนึง
ให้เยอะจะเบาหวานขึ้นเนื้อมันเนี่ย
พี่น้องพี่น้องไม่นี่น้องน้ำตาลเปลี่ยนลุคแล้วนะพี่แพรเอาชุดให้นางใหม่นะคะนางเปลี่ยนชุดค่ะ
นอนนอนนอนใครอยากนอน
ที่แรกนางไม่ได้ใส่ชุดนี้นะคะ นางอันนี้นางเปลี่ยนชุดนางสวยไหมคะวันนี้น้ำตาลสวยไหมคะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนเพิ่นขึ้นเวทีเพิ่นเที่ยวถามเฮาหนูสวยไหมคะว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่อยเก่งกันอีกแล้วทุกคน
เอาถามหรือบ่ถามเอาเมื่อคืนเอา
ถาม
เออเพิ่นมามั่นใจมันมาเที่ยวถามเฮาพี่น้องเพิ่นใส่สูทลาตีแดงร้องเพลงกันรักคนมีสอง
ก็ตบกันไปเรื่อย
เพิ่นว่า หนูสวยไหมคะจังซั่นนี่สิเพิ่นว่า
อยากอยากอยากให้ทุกคนชมว่าหนูสวยแบบ
เออเออก็งามแต่ว่าฝีมือนางเลิศค่ะเมื่อคืนนี้รักคนมีสองอุ้ยเพิ่นจิกตาจิกแกสิไปเบิ่งอันมิวสิกอันวิแววมาเนาะ
อยากให้พี่เอชม เป๊ปากสุดฤทธิ์กอดสุดฤทธิ์
เออเบียปากว่าสั่นเจ็ดก็เฮ็ดคือคือเมียหลวงก็ได้ดิเมียน้อยเฮ็ดคือคือ
ก็ต้องเป็นเมียน้อยค่ะแบบว่าเราเราก็ทำในการแสดงไงเออ
เออ มันก็ได้ยกโป้ให้เลยเด็กหน่อยสองคนนี่
โอ้ยแบบว่ายกโปทุกคนมีแต่คนออกมาเบิงแหมมาเบิงเบิงสุดๆ
อืมอืมก็ก็อยากเห็นเนาะมันจะเป็นยังไง
แต่ก็เล่นได้ดีนะคะ แบบกับไม่ได้หัวไม่ได้รุดหัวเด้
เออ
พอรุดหัวในเสียเลย
เออ
พี่เหลีย
อะไรพี่น้องมาครบนะคะครูจินอยู่ข้างหลังอืมพี่น้องตั้งแต่เพิ่นมาหอดเพิ่นบออกจากกันจักเทื่อพี่น้องแต่มันเพิ่นเพิ่นมาหอดเพิ่นบออกจากกันจักเทื่อเด้เพิ่น
โอ้ท้ายผมเหรอ
ตุยตุยพี่บ้า
อยากกินยามได้แต่ว่าบ่รู้ว่าสิสั่งหยัง
หน้ากูกี่เขามาหาแนวสั่ง
พี่ทำอาหารแล้วสั่งมา
นี่หนูจะแน่แสบบ่
อันไหนแซ่บบอกหนูแน่แนวกินแล้วสดชื่น
อ่าสดชื่น
นี่หยังเออบ่สดชื่นก็ได้เอาหยังก็ได้
เอานมหรือเอาสดชื่น
กินแล้วกินแล้วบ่อ้วน
อื้อพี่น้อง
อันนี้แบบว่าบ่แม่นแน่
น้ำหวานนี่กินแล้วบ่อ้วนปวดปวดทวนคำถาม
อ้วนน้อยที่สุดบ่แม่นพี่หนูอยากได้แบบว่า อันเมนูที่แบบว่ากินแล้วแบบสดชื่นแบบว่าไปร้องเพลงสินะ
อ้าวก็น้ำมะนาวเฉยๆสิหนู
ครับน้ำมะนาวเหรอมะนาวอะไรคะ
น้ำมะนาวมีปันปะค่ะ
ผึ้งมะนาวเหรอ
ก็น้ำมะนาวเย็นน้ำผึ้งมะนาวเย็น
น้ำชา น้ำผึ้งมะนาวเย็นมีไหมคะ
โอ้นั่นน่ะ น้ำผึ้งมะนาวเย็นค่ะ จัดไปค่ะ
จัดไปค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวอย่างเดียวใช่ไหมคะหรือจะเป็นชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว
ถ้ามี
เออก็ได้ค่ะ เอาเอาชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวเลย
ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว
เนี่ยเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีหยังบุ
บอก
มีอ่าถ้าจะเป็นน้ำผึ้งมะนาวเฉยๆก็ได้แต่ว่าเป็นชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวก็มี เออ
เอาเป็นน้ำผึ้งมะนาวดีกว่า
เอาน้ำผึ้งมะนาวธรรมดาเลยแล้วก็ไว้เมาเย็นนะคะ
ไวมองก็เป็นแต่แซ่บเนาะ
ไว้เมาไว้เมามา ว
อุ้ยแย่ๆนั่นแล้วซื้อมาแย่อย่างกันนะตลกแม่ตลกให้ตำนานแม่
โหแม่แหลม
ได้เลย
แม่แหลมกับแม่จืนกันมานะคะมือนี้พี่น้อง
ตลกในตำนานนะเพราะว่าแบบเมื่อก่อนเราแบบเราติดตามตลอดเลยแบบว่า
ก็ทั้งพี่เด่นชัยแล้วก็มาถึงหมดแล้วนะคะ พี่เด่นชัยในห้างท็อปราย
สวัสดีค่ะ
ศูนย์คัดของโควิดค่ะพี่น้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะคะสตูดิโอรอบเมืองนะคะ
เดี๋ยวรอเอาน้ำแล้วเราก็จะเข้าไปซ้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวสิเอาตอนต่อไปไม่เบิ้งนะคะพี่น้องว่าตอนซ้อมมันจะเป็นยังไงสำหรับคลิปเรื่อยๆวันนี้ คลิปนี้ขอฝากไว้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ยังไงเลยชาแนลด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
แบบว่าปกติไม่ได้ตัว.